โกโบริ โกโบริคุณอยู่ไหน โกโบริ โกโบริคุณอยู่ที่ไหน คุณเห็นคุณเห็นโกโบริหรือเปล่า
ฉันไม่เห็นเลย
เห็นโกโบริหรือเปล่า โกโบริคุณอยู่ที่ไหน เห็นโกโบริหรือเปล่า
ฉันไม่เห็นฉันไม่เห็น
โกโบริ โกโบริคุณอยู่ที่ไหน คุณเห็นโกโบริหรือเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็น
โกโบริคุณอยู่ที่ไหน
ฮิเดโกะ
โกโบริคุณอยู่ที่ไหน
ฮิเดโกะ
อยู่ไหน
ผมอยู่นี่ฮิเดโกะ
รอเดี๋ยวนะ โกโบริ เดี๋ยวฉันจะเอาท่อนไม้พวกนี้ออกจากตัวคุณ
ก่อน ฮิเดโกะ
คุณรอฉันก่อนนะคุณจะต้องไม่เป็นอะไร
อย่าออกแรงมากฮิเดโกะ ระวังลูกของเรา
ยังไงยังไงทั้งแม่และลูกก็ต้องช่วยพ่อออกมาให้ได้
ระวังลูกของเราฮิเดโกะ
จะหมดแล้วโกโบริ โกโบริ ปลอดภัยแล้วโกโบริ
ผมดีใจที่เห็นหน้าคุณ
ยังไงฉันก็ต้องมา ฉันจะไม่ทิ้งคุณ ฉันจะไปตามหมอมาช่วยคุณ คุณจะต้องไม่เป็นอะไร
อย่าไปเลย ไม่มีประโยชน์
ไม่ ฉันจะตามหมอมาช่วยคุณ คุณนอนรอฉันอยู่ตรงนี้ก่อนนะ คุณนอนรอฉันอยู่นิ่งๆก่อนนะ หมอ หมอ คุณรอฉันก่อนนะ หมอ หมอ
เอาลงไปเร็ว
หมอคะ หมอหมอใช้โกโบริด้วย โกโบริอยู่ทางโน้นหมอ
ไป
หมอ โกโบริ
เป็นยังไงบ้าง
ผมบอกเธอแล้ว แต่ฮิเดโกะไม่ยอมเชื่อผม
ไม่ หมอแผลอยู่ข้างหลังค่ะหมอ จะแขนหักขาหักก็ช่างมันค่ะหมอ หมอ หมอฉีดยาสิคะหมอ
ขอดูแผลหน่อย
หมดหวังแล้วใช่ไหมหมอ
ไม่ เราจะต้องไม่หมดหวังโกโบริ หมอช่วยโกโบริสิคะหมอ
ยาหมอ มีไว้ช่วยเฉพาะคนที่ยังช่วยได้เท่านั้น
ขอบคุณหมอ ขอบคุณ ทุกสิ่งอย่าง หมอ ผมฝากหมอ ดูแล ลูก และดูแล ฮิเดโกะด้วย
ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง
หมอคงมีงานยุ่ง ผมต้องลาหมอตรงนี้แล้ว ลาก่อนหมอ
ไม่
ฝากคำคำนี้ ให้กับ คนอื่นด้วย ซานุซาโยนาระ
ให้
หมอ หมอช่วย KOBORI ก่อนสิคะหมอ หมอยังไม่ไป
ให้
หมอช่วย KOBORI ก่อนหมอ
ฮิเดโกะ
ไม่เป็นไร ช่างหมอ ฉันจะพาคุณไปโรงพยาบาลเอง หรือว่าฉันจะไปตามหมอคนอื่นมา จะไปบอกเขาว่าคุณเป็นหลานแม่ทัพใหญ่ ยังไงเขาก็ต้องช่วยคุณ
ไม่มีประโยชน์ ยาเป็นของมีค่า เหมาะสำหรับคนที่ มีโอกาส แต่สำหรับคนที่กำลังจะตาย มันไม่มีประโยชน์แล้ว
ไม่ คุณจะต้องไม่ตาย ฉันจะช่วยคุณเอง ฉันจะพาคุณไปโรงพยาบาล ให้เขาให้เลือดคุณ และเราจะได้กลับบ้านด้วยกันไงคะ
อย่าพูดถึงอนาคต อนาคตของผม มันกำลังจะหมดลงแล้ว
ไม่ เราจะต้องอยู่ด้วยกันอีกยาว อยู่ด้วยกันอีกนาน นานกว่าคุณจะถามฉันว่าฮิเดโกะ เราอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว และฉันก็ตอบคุณไปว่า ร้อยปีแล้วก็มัง
ไม่มีอะไร คุณต้องยอมรับความจริง ต้องยอมรับอย่างชายชาติทหาร
ไม่
ผมเคยบอกคุณว่า ถ้าผมตายไป ผมจะเอาหัวใจรักของเรา ตายไปด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่หัวใจคุณหรอกที่ตายไปอย่างเดียว หัวใจรักของฉันก็ตายไปด้วยเช่นกัน
และทุกคำที่ฉันอยากฟังต่อจากนี
ยอม้รับอย่างชายชาติทหารเหรอ
ให้ทั้งหมดตรงมาจากใจเธอได้ไหม
ฉันเป็นลูกทหาร
ให้มันคือความจริงจากหัวใจจริงๆและไม่ขอเหตุผลทั้งนั้น
เป็นเมียทหารด้วยเช่นกัน
ฮิเดโกะ
คุณจำได้ไหม คุณจำวันแรกที่เราพบกันได้ไหม
ผมจำได้
วันนั้นคุณช่างน่ารัก ช่างเล่น ช่างเจรจา
ทำไมคุณถึงไม่รักผม
โกโบริ ถ้าฉันดูอนาคต ฉันจะไม่หลัง ไม่ทิฐิ ฉันจะรักคุณตั้งแต่วันนั้น ฉันจะกอบโกยเวลาที่เรามีความสุขอยู่ด้วยกันให้มากที่สุด คุณจำได้ไหม มีอยู่ประโยคนึงที่คุณสอนฉันให้พูดอยู่เสมอ และพยายามให้ฉันพูดมันบ่อยๆ คุณจำได้ไหม
ผมจำได้
ฉันจะพูดมันให้คุณฟัง ฟังฉันนะ อนาตาโอะไอชิเทมาสึ ฉันรักคุณค่ะ
ว่ารักของฉันของเธอไม่รับมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้
ฮิเดโกะ
โอริ
สุขใจ ที่เคยได้พบและรักเธอเกินใคร
คุณเคยบอกฉันว่าถ้าเรามีลูก
ฉันนั้นก็พร้อมแม้ต้องตายจากไป
คุณจะแขวนปลาตะเพียน ไว้ที่หน้าบ้านตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ก็เธอคือดวงตะวันในใจฉันเพียงดวงเดียวและจะยังมั่นคงตราบวันสุดท้า
ใช่
ฉันจะแขวนปลาตะเพียนไว้ที่หน้าบ้าน
ย รู้ว่าเธอยังคงลังเลอยู่ใช่ไหมคงไม่มีคำใดๆที่ใจจะเรียกร้อง
เผื่อคนอยู่บนท้องฟ้า คุณจะมองลงมาเห็นเราสองแม่ลูกไงคะ
หากว่าเธอเพียงจะเข้าใจก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว
ผมจะอยู่กับคุณ ผมจะอยู่กับคุณ ฮิเดโกะ
คุณจำเรื่องเจ้าหญิงทอไหมได้ไหม กับชายหนุ่มเลี้ยงแกะที่คุณเคยเล่าให้ฉันฟัง
จำได้
คุณไปรอฉันบนดาวดวงนั้นนะคะ เมื่อถึง เมื่อถึงเทศกาลฮามัสมาซูรูในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด เราก็จะข้ามทางช้างเผือกมาพบกัน ลูกเราคงหน้าตาเหมือนคุณ เพราะถ้าแม่รักใครมาก หน้าตาเขาก็จะเหมือนคนนั้น
อย่าให้ลูก ใจแข็งเหมือนแม่นะฮิเดโกะ
พอเขามีครอบครัว เขาก็จะอยู่กับคนที่เขารักไปนานๆ ขออย่าให้เขาเป็นเหมือนพ่อกับแม่เลย
ผมจะอยู่กับคุณ ฮิเดโกะ
ถ้าฉันตาย คุณจะมาอยู่ใกล้ๆฉันไหมคะ
ผมจะมารับคุณ ไปอยู่บน ดาวเจ้าหญิง เจ้าหญิงโซโกะ
รอฉันอีกหน่อยนะคะ ฉันจะตามคุณไปอยู่ด้วย
ฮิเดโกะ ไฟดับแล้วเหรอฮิเดโกะ ทำไมฟ้ามืดเหลือเกิน ผมมองอะไรไม่เห็นแล้ว ฮิเดโกะ
ใช่ค่ะ ไฟดับหมดแล้ว เหลือแค่พระจันทร์กับดาว คุณหลับเถอะนะคะ
ฮิเดโกะ
จนตาย ฉันก็จะรักแค่คุณคนเดียว อานาตาโอะเอชิเทมาสึ
โอเอเซ เทมัส
どんな言葉でも表せない迷える心、たまには逃げ出してしまいそうになるけど、今この胸の内すべて打ち明けさせて。今はもうそれさえできない、悔やむことさえ許されない、まっすぐに君と向き合う勇気ください。
理性な気持ちを閉じ込めようとするけど、切ない夜に私は引き裂かれる。どんな言葉でも表せない迷える心をたまに。